สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ สิบแปด กันนะคะ ค่อยดูแนวทางของตัวใหม่นะพี่ๆจ๋า อ่ะ วันที่ สิบแปด แอดให้เด่นที่ แปด กับ สาม ไปนะคะสำหรับในตารางเนาะ ผลที่ออกนะคะ หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ แอดหลุดไปนะคะ พี่ๆจ๋า หนึ่ง สี่ แอดหลุดไปดูแผนก หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด มา หนึ่ง สี่ พี่น้องจ๋าตารางตัวเด่นของแอดก็มาแค่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็เลยหลุดนะคะ ส่วนล่างของ สี่ ตัวนะคะ ก็คือ เก้าสาม เก้าสาม ตารางมานะคะ เก้าสามสามเก้า มาคู่กับที่แอดเน้นให้ใน สามหก นะคะ มาในตัวกลับเนาะ เด่นที่สามมานะคะ ส่วนบน สามสี่สี่ แอดหลุดไปนะคะ พี่ๆจ๋ายังไงก็ ฝากนำไปพิจารณาตามต่อแล้วกันนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ เพราะว่าแอดก็ไม่รู้ล่วงหน้านะคะ ว่าจะออกตัวไหนอ่ะไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็จับในตารางแล้วกันนะ ดูพิจารณาเอานะคะ การคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่ๆจ๋ามาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบ นะคะ ไปไวหน่อยเนาะ แอดรีบทำไว้ให้นะคะ อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เลยแอด งานเยอะแล้วก็กลับดึก อ่า จะแบ่งปันเท่าที่ไหวนะคะ บางทีอาจจะไปได้ลงหน้าช่องด้วยซ้ำ ถ้า ถ้ากลับดึกไม่ไหวนะคะ อ่ะ ตามต่อกันนะคะสำหรับในวันนี้ อ่า ตารางตัวเด่นนะคะ ตารางตัวเด่นแอดก็จะมี เจ็ด ห้า แปด นะคะ มี เจ็ด มี ห้า มี แปด เดี๋ยวสักครู่นะคะ สาม สี่ แล้วก็หกนะคะ หกหรือเก้าเนาะ ส่วนตัวเด่นของแอดนะคะ ตัวเด่นของแอด เด่นสุดในตารางก็คือ ห้า แล้วก็เจ็ด อ่า ก็คือ ห้า แล้วก็เจ็ด ห้า มีตัวไหนกันบ้างมาดูกัน ห้าศูนย์ นะคะ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด นะคะ ส่วนเจ็ดนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด นะคะ สำหรับท่านที่ไม่ชอบก็จับในตารางได้นะคะ สามตัวก็เช่นกัน อ่ะ ตามกันต่อที่ชุดกันนะคะ ชุดกันแอดมี ห้าเก้า สองแปด ห้าสาม แล้วก็ แปดสี่ นะคะ อ่า แนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเด้อพี่ๆจ๋า ก็นำไปพิจารณาอีกทีนึงแล้วกันนะคะ อ่า มาดูกันสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะว่าอาจจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้าง สำหรับ ห้า นะคะ แอดเน้นไปที่ ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าแปด นะ ส่วน เจ็ด แอดเน้นไปที่ เจ็ดศูนย์ แล้วก็ เจ็ดแปด นะคะ สำหรับชุดกัน ห้าเก้า แล้วก็ สองแปด นะ ห้าเก้า หรือ ห้าหก นะคะ ใครไม่ชอบ ห้าเก้า ก็กลับหัวเป็น ห้าหก แล้วกันนะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ เขียนไว้ให้ อ่ะ มีตัวที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งเนาะ และก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ